สวัสดีนะครับ <coughs> ก็ ขออนุญาตเสียมารยาทถอดเสื้อนั่นนิดนึงนะครับ พอดีอยู่บ้านแล้วมันนอนแล้วมันไม่มีอะไรนะครับ ก็จะนอนก็เลยถอดเสื้ออะไรเงี้ยนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตพูดอยู่หนึ่งเรื่องครับ เป็นความรู้สึกของผมที่ มันรู้สึกอัดอั้นมานานมากเลยนะครับ อยากจะบอกว่าวันนี้คือวันที่ 8 เดือน 10 2567 นะครับ ผมได้ทำการ ลาออกจากงานวิศวกรโยธานะครับ เป็น consult อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ประมาณ2เดือนที่แล้วเนาะ ประมาณเดือน 8 ผมลาออก และมาทำงานเป็นอาชีพเป็นพ่อค้านะครับ ช่วยแม่ขายของ ทำมาหากินค้าขายอยู่ที่บ้านเป็นเวลา2เดือนแล้วนะครับ ก็ หักเหเรื่องเงิน หลายรอบอยู่ว่าจะ คิดยังไงอะไรยังไงนะครับ โดยสรุปตอนนี้คือ มีค่าเหมือนผมช่วยผ่อนรถ1คัน แต่ผมเอาค่าจ้างที่น้อยลงนะครับ เพราะว่ามันเหมือนโอนไปโอนมาเดี๋ยวมันจะงงก็เลยงั้นไม่ต้องโอนดีกว่า โอนแค่ค่าจ้างมาแล้วก็เก็บส่วนต่างที่ตกลงจะให้ผมเนี่ย เอาไปจ่ายค่ารถงวดรถ แต่ช่างมันเถอะตรงนั้นมันเป็น รายละเอียดของผมนะครับ ก็คือวันนี้ผม ขายของใช่ไหม แล้วสลับเวรกับแม่ ตอนเย็นผมก็จะออกไป วิ่งไปทำงานของผม ผมได้ไปที่โรงเรียนเก่าเนาะ เป็นโรงเรียนวัดดอนประดู่นะ ผมขออนุญาตเล่าก่อนนะ แล้วก็จะให้ดูคลิปตอนท้ายนะครับ ก็คือ ผมก็ได้ดูเดินเรื่องราวต่างๆ ดู โรงเรียนอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมเคย ตั้งแต่เกิดแหละ ตอนเด็กๆอยู่ตรงเนี้ย คิดว่าเราจากที่ไม่ค่อยมีอะไรดีจนสุดท้ายมีอะไรดี แบบคิดว่าเราทำได้ทุกอย่างอยู่ที่ความตั้งใจและความสามารถของตัวเรานะครับ ซึ่งผมก็ทำอย่างนั้น แล้วทีนี้ พอโตมาผมอุบัติเหตุทำให้ผมสายตาแย่ลงนะครับ จากการที่โดนรถเหยียบหัวนะครับ มันคงโดนเส้นประสาทหรืออะไรเงี้ย มันเลยทำให้ผมมองภาพไม่ชัด พอผมได้กลับไปตรงนี้อยู่ เฮ้ย แล้วมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ มันเป็นความรู้สึกของเราที่แบบตอนเด็กๆเคยอยู่ แล้วตอนนี้กลับไปแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาผุพังไปตามกาลเวลานะครับ แล้วผมก็ได้แบบ เฮ้ย เรากลับมาอยู่ตรงนี้ได้ไง เรายังไม่ตาย เรายังไม่ตายนะ เรายังเห็น ถึงมันจะไม่ดีแต่เรายังเห็น ใช้ชีวิตได้อยู่นะ อะไรเงี้ยนะครับ ผมเลยรู้สึก มีพลังมากขึ้นในการใช้ชีวิต แล้วเผอิญว่า ผมก็เดินรอบโรงเรียนไปเรื่อยๆ แล้วร้าน ข้างตรงข้ามร้านถัดไปจากถนนอะ ตรงข้ามอะไรใกล้ๆกันเลย มันจะมีร้านซ่อมรถอยู่ร้านหนึ่ง แกชื่อว่าตาแล่ม แกจะอายุ เหมือนจะอ่อนหรือแก่กว่าปู่ผม1 ปี นะครับ แกคงคุยกันถูกคอหรืออะไรเงี้ยนะปู่ผมเวลาปู่ผมไปเก็บผักเพื่อเอาให้ย่ามาเอาผักมาให้ย่าไปขายของในตลาดนะครับปู่ผมจะไปทางนี้ตลอดนะทางโรงเรียนเก่าผม แล้วพอปู่เอาไปใช่ไหมครับ ไปเอาผักไปเก็บผักตาม <coughs> ไร่นาตามอะไรที่ปู่เก็บมานะ ก็จะแวะตัดผมแวะหาตาแลมเนี่ยแหละ เขาก็ดูรักกันดีนะครับจนกระทั่งปู่ผมตกบันไดเดินไม่ได้แล้วปู่ผมนอนบนเตียงอยู่ที่บ้านเนี่ยแล้วทีนี้ก็คือ แกเหมือนรักเป็นห่วงแกก็ขี่ซาเล้งขี่อะไรมาหาปู่แล้วก็มาตัดผมตัดอะไรให้ปู่ทั้งที่ปู่นอนอยู่บนเตียงเพราะปู่เดินปู่ผมอ่ะ เขาเดินไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ มันก็เห็นถึงความรักที่เขาก็มีกับปู่ผมผมก็เลย มันก็เป็นเรื่องราวอย่างนั้นมันก็ผ่านมาประมาณ3 ปีเนาะแต่ถ้ารวมจบ ปคือผม จบจากที่นู่นป.6 ใช่ไหมที่โรงเรียนวัดดอนประดู่อะ บอกพูดเลยมันอยู่ข้างโรงเรียนวัดดอนประดู่เนาะโรงเรียนวัดดอนประดู่มีแค่ป.6 ป.6 ผมก็มาเรียนมัธยมมันก็ห่างกันประมาณ3 โล แล้วมัธยมมันอยู่ใกล้บ้านผมไงโรงเรียนมัธยมเนาะแล้วทีนี้ก็เรียนม.6 แล้วก็ปี4ปีแล้วก็ไปเรียนมหาลัยอีก4 ปีนะครับเหมือนผมหายไปจากชีวิตแก เป็นปีอยู่หลายปีอยู่นะครับยิ่งไปทำงานด้วยก็คงเป็นปี 2-3 ปีเนี่ยแต่รวมๆแล้วถ้าเกิด ไม่ได้คุยกับแกเลยก็6 ปีบวกอีก4 ปีเป็น10 ปีแล้วนะ นั่นแหละแต่เอาคร่าวๆคือผมวันนี้ผมได้กลับไปหาแกเพราะว่าผมไม่ได้กลับไปตอนแรก ที่ผ่านมาที่แบบไม่กล้าไปเพราะกลัว แค่รู้สึกคิดถึงปู่แล้วไม่อยากไปเจอหน้าเพื่อนปู่เพราะว่า แกเหมือนปู่ผมอะ จริตตรงกันแล้วก็คุยกันถูกคออะไรอายุไล่เลี่ยกันแล้วผมแค่กลัวจะทำใจไม่ได้ที่ไปเห็นแกแต่วันนี้ไม่รู้อะไรความกล้าเหมือนอารมณ์มาคอยตามไปเพราะได้ยินเสียงเพลง ที่เพลงคนแก่ที่แกเปิดนอนฟังตอน อยู่บ้าน <coughs> ร้านแกนะร้านซ่อมรถแก แล้วผมก็เลยเดินไปใกล้ๆแล้วผมก็ถ่ายวิดีโอไปแล้วแบบ เฮ้ยได้ยินเสียงแกว่ะ เดินตัดสินใจเดินไปหาแกแล้วก็ไปไหว้แล้วก็ไปกอดแกนะครับแล้วก็ได้คุยอะไรหลายอย่างตามภาษาเด็กกับคนต่างวัยนะครับ อะไรเงี้ย ก็ผมเลยรู้สึกเลยว่าแบบ มันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกนะมันตื้นตันมันอึดอัดมันกลัวมันสับสนมัน ซาบซึ้งมันเศร้ามันหดหู่มัน มีกำลังใจมันรวมหลายๆอย่างในเป็นอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกแต่มันรวมไปในหลายๆอย่างจากที่ผมได้ เจอแกแล้วก็ได้อธิบายเรื่องราวต่างๆว่าชีวิตผมผ่านอะไรมาบ้างเจออะไรมาบ้างลาออกจากงานนั้นงานนี้4โครงการอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้4งาน4บริษัทมาอย่างนั้นอย่างนี้มีปัญหารถเหยียบหัวตาไม่ดี ปู่ผมเสียผมคิดถึงปู่ ตาแลมเป็นไงตาแลมแกชื่อตาแลมเนาะแต่แกคือเข้าใจของคนอายุแบบ70จะ80แล้วไหมที่แบบ เป็นคนแก่คนหนึ่งที่อยู่บ้าน เก่าๆคอยซ่อมรถแต่แกจบเครื่องกลนะเห็นอย่างนั้นแกจบเครื่องกล แกก็คงเก่งมานะครับ แล้วแกก็ไม่รู้ทำไมแกอยู่มากลับมาอยู่นี้ ผมไม่รู้เหตุผลแกไม่กล้าถาม แกคงมีเหตุผลอะไรที่แกกลับมาอยู่ตรงนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าแกไม่อยากอยู่ในเมืองมั้ง แกแพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่ทราบ ผมไม่รู้ แต่สถานะที่ผมปัจจุบันที่ผมเพิ่งไปหาแกมาคือแกดูแก่ตัวลงเยอะ ผมนึกถึงปู่ ผมได้กอดเขาว่าคุยกับเขานั่นนี่ในหลายๆอย่าง แล้วผมก็ได้ ซาบซึ้งเนาะ แล้ว คือผมก็ไม่ค่อยมีตังค์นะ พูดตรงๆผมก็ได้ผักจากแม่วันละแค่200 บาท แต่ไม่รวมค่ากิน ไม่รวมค่าโทรศัพท์ ไม่รวมค่าน้ำมัน คือแค่เงินเฉยๆ200 แล้วผมก็เลย ให้แกดูในกระเป๋าตังค์ว่าผมมี200จริงๆ ผมก็เลยบอกท่านว่าทั้งตัวผมมีเท่านี้ ผมขอให้แกนะ แกก็ยกมือไหว้ผม คือผมก็อธิบายมันคำพูดไม่ถูก แต่ว่า คนอายุ87 80เงี้ย มายกมือไหว้เราที่เป็นวัยรุ่นอยู่เงี้ย บางทีมันก็รู้สึกซาบซึ้งหรือ เขาเรียกอะไร อึดอัด ไม่ใช่อึดอัด มันอธิบายมาคำพูดไม่ถูกนะครับ แล้วผมก็ เขาอวยพรอะไรผมนะ แต่เขาก็พูดให้ฟังว่า ลูกแกมีลูกอยู่คนหนึ่ง แล้วแกก็ มีแม่ แล้วก็คงเลิกลากันนะครับ แล้วแกคงตาแรมคงไปทำอะไรมาไม่ดีหรือเขาอะไรคงมีปัญหากัน ซึ่งผมไม่อยากถาม ไม่กล้าถามด้วย ปัญหาใครปัญหามัน ผมไม่อยาก เขาเรียกกวนใจหรือว่า ถามให้มันตรงจุดอะไร ก็คือ ตอนนี้แกกลับมาอยู่คนเดียวตรงนี้ มันเหมือน พูดยากเนาะ แกก็บอกว่าลูกแกยังขนาดลูกแกแท้ๆยังไม่กลับมาเยี่ยมเลย อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ แกคงดีใจที่ผมกลับมาหาแก ผมเข้าใจนะ คนที่โตคนเดียวอยู่คนเดียวแล้วแบบ สันโดษอยู่คนเดียวแล้ว เหมือนตัวเองเนี่ย เหมือนนอนรอวันตายนะ พูดตรงๆนะครับ มันหดหู่นะ มันพูดยาก <laughs> มันพูดยากอะนะ คือผมก็เลยรู้สึกว่า ผมก็คิดอยู่นะว่าผมจะหาทางออกยังไงให้ตัวเองหลุดพ้นจากความรู้สึกพะวงรู้สึก แย่ จากวันนี้ แต่มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าผม มีเวลาชีวิตเหลืออยู่อีกพอสมควร ผมก็พูดกับแกตรงๆว่าถ้าผมตาย ผมอาจจะโชคร้าย อาจจะตายก่อนตาแรมก็ได้ อาจจะไม่ได้เกิดแก่เจ็บตาย อาจจะเกิดมาแล้วอาจจะไม่ได้แก่ อาจจะตายก่อนรถคว่ำหรืออะไรก่อน หรืออะไรก็บ้านไป แต่ถ้ามีชีวิตอยู่ผมก็ต้องแก่เหมือนเขาอะไรเงี้ยนะครับ ผมเลยรู้สึกว่า ผมไม่รู้จะหาทางออกยังไงให้แก เพราะว่าตัวผมเองผมก็ยังหาเลี้ยงตัวเองยังไม่ถือว่ายังไม่เต็มร้อยไม่ได้ เพราะว่าผมก็ ทำงานแล้วมัน ไม่ค่อยพอกินนะสำหรับผม ผมไม่ค่อยประหยัดด้วยมั้ง หรือผมสายตาไม่ดีด้วยนะครับ อันนี้เรื่องอาทิตย์เรื่องเนาะ ในการทำงานมีปัญหา กับคนในที่ทำงานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว อันนี้ไม่ซีเรียส ปัญหาเรื่องงานนี่ไม่ซีเรียส แต่ปัญหาผมในการทำงานของตัวผมเองคือ สายตามันไม่ดีแล้วมันทำให้เกิดความลำบากในการปฏิบัติงานนะครับ ทั้งในการส่องกล้อง ทั้งในการ คือดึงตลับเมตรอยู่ข้างหน้าแล้วผมมองไม่เห็นอะ มันเข้าใจอารมณ์ มันเป็นความรู้สึกที่เหี้ยมากเลยนะ ผม ไม่ค่อยชอบเลย นั่นแหละผมก็เป็นปัญหาของผม ผมอันนี้กลับมาเรื่องตาแรมก่อน เรื่องวันนี้ก่อน ก็นั่นแหละ ผมเลยรู้สึกเศร้า แล้วก็อยากจะ เศร้า แล้วก็มีพลังที่รู้สึกว่าตัวเองมีพลัง มีกำลังใจ อยากจะระบายออก อยากจะ ใช้ชีวิตที่มีเหลืออยู่ที่มันจะต้องเป็นไปในวันข้างหน้า ให้มันมีค่ามากกว่านี้ ให้มันดีกว่านี้ ไม่ใช่ว่า นอนเศร้า เซ็งกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่มันผ่านมาแล้ว แล้วก็ อยากจะให้มัน มีค่าดีกว่านี้นะครับ ผมก็จะพูดเต็มปากเลยว่าผมอยากจะให้มันดีกว่านี้ในชีวิต ไม่อยากให้มัน เป็นช่วงเวลาที่แย่ไปตลอด ไม่ใช่ว่าอยากจะตายตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเคยเป็นอย่างนั้นมาก่อน <laughs> แต่ว่าตอนนี้มันดีขึ้นแล้ว ก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นแล้ว แล้วก็ อยากจะ ขอบคุณเขาที่ทำให้ผม มองว่า เรา ชีวิตมันมีค่านะ ความมั่นคงที่สุดในชีวิตอาจจะเป็นแค่ลมหายใจของเราอยู่นะ ตอนนี้ก็ได้ เพราะต่อให้ มีเงินแต่ไม่ต้องมีเยอะมากก็ได้มั้ง อะไรเงี้ยนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละ ผมตั้งใจว่าเดี๋ยว ผมจะไปหาแกอีกสัก เป็นระยะละกัน ช่วงที่ผมว่าง ผมก็จะซื้อของอะไรไปฝากแกด้วย พูดกับ คำพูดผมควรจะต้องรักษาเนาะ พอโตแล้ว ผมจะ ไปหาแกเป็นระยะระยะละกัน ก็ถ้าหาแกไปหาแกทีก็จะเอาของอะไรไปฝากแกด้วยละกัน เพราะว่า สงสารแก แกไม่รู้ทำไมแกถึงมาอยู่คนเดียวอย่างนี้นะ ถ้ามีโอกาสผมจะถามนะ ต้อง คือ รู้แหละว่าเกรงใจ แต่ว่า ถ้าแกพร้อมจะเล่าก็แกก็คงเล่ามา แต่ถ้าถามไปแล้วแกไม่พร้อมจะเล่าแกไม่เล่า ผมก็ คงไปบังคับอะไรเขามากไม่ได้นะครับ งั้นก็ถือว่าผมจะไปหาแกเป็นระยะระยะแล้วกัน แล้วก็เอาของเอาอะไรไปฝากแกด้วย เพราะว่า แกก็อายุเยอะแล้วนะครับ ถ้าอย่างนั้น ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยว จะ ไปดูแกด้วยนะครับ ว่าเอาของอะไรไปฝากแล้วก็ไปพูดคุยถามไถ่เพราะว่า สันโดษอยู่คนเดียวบางทีมันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ผมดูแกสุขภาพแข็งแรงแก ยิ้มได้แกพูดได้แกใช้ชีวิตได้อยู่ผมว่า แกแข็งแรง ดีแล้วครับ <laughs> เอาของเอาตังค์ให้แกแกก็อวยพรให้หลายอย่างเหมือนกัน อยากให้คำอวยพรนั้นมันเป็นจริงนะถ้าผม ปฏิบัติตามทำให้ความอวยพรนั้นมันเป็นจริงมันต่อให้เขาอวยพรแล้วผมไม่ทำอะไรเลยมันก็คงไม่สำเร็จนะครับ ผมก็ต้องสู้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเคผมระบายเต็มที่แล้ววันนี้มีความสุขโล่งแล้วครับเดี๋ยว จะให้ดูคลิปเป็นช่วงๆนะเริ่มตั้งแต่ไปที่โรงเรียนแล้วก็จะไปหาแกนะครับแต่ว่าคลิปที่คุยกับแกก็อาจจะ ไม่ใช่คุยทั้งหมดเพราะคุยนานก็อาจจะเป็นช่วงๆครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูที่เสียเวลาเข้ามาดูครับขอบคุณครับ